มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูเขมิกานะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ เรื่องการนำวัสดุมาใช้ทำวัตถุนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้บอกวัสดุที่นำมาใช้ทำวัตถุต่างๆได้ 2. สังเกตชนิดของวัสดุที่นำมาใช้ทำวัตถุต่างๆในชีวิตประจำวันได้ 3. มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ เรามาสังเกต วัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะนักเรียนดูจากรูปกับคุณครูเนาะ รูปอะไรคะ ดินสอใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าดินสอมีวัสดุ กี่ชนิดคะ มีวัสดุกี่ชนิดคะ มีทั้งหมด ใครตอบถูกบ้างไหมเนาะ มีทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ นับตรงไหนบ้างนะคะ มาดู จุดแรกเลยนะคะ ยางลบทำจากยางนะคะมียางแล้วนะคะ 1 ต่อมาค่ะ โลหะค่ะ ตรงที่รัดยางใช่ไหมคะ ตรงที่รัดยางลบไว้ทำจากโลหะค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ ด้ามของดินสอทำจากไม้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ไส้ดินสอ นักเรียนอาจจะเรียกถ่าน หรือถ้าทางศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกแกไฟนะคะ แกไฟนะคะ เป็นไส้ดินสอหรือถ่านนั่นเอง และดินสอแท่งนี้ ทำจากวัสดุทั้งหมด 4 ชนิดนั่นเอง มียาง โลหะ ไม้ แล้วก็แกไฟนะคะ ไปดูรูปต่อไปค่ะนักเรียน อันนี้อะไรเอ่ย รองเท้าใช่ไหมคะ รองเท้าคู่นี้ทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ ใครตอบถูกบ้าง นับดูนะคะ ทั้งหมดนะคะ 4 ชนิดค่ะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง มาดูตรงแรกเลยนะคะ พื้นของรองเท้าค่ะ ทำจากยางนะคะ ตัวของรองเท้าเองนะคะ ทำจากหนังนะคะ สายเชือกผูกรองเท้านะคะ เชือก ทำจากผ้านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ รูที่เจาะตรงนี้ที่เอาไว้ สอดสาย เชือกรัดรองเท้านะคะ อันนี้ก็ทำจากโลหะนั่นเอง ดังนั้น รองเท้าคู่นี้ทำจากวัสดุทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ไปดูต่อค่ะ อันนี้คืออะไรคะ กระทะนะคะ กระทะในภาพนี้ทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ 2 ชนิดนะคะมาดูที่ตัวกระทะนะคะทำจากโลหะนะคะ ส่วนด้ามของกระทะตัวนี้ทำจากไม้นั่นเองนะคะ ไปดูต่อค่ะ ต่อมาเรามาสังเกตนะคะ อันนี้คืออะไรคะลูก แก้วใช่ไหมคะ แก้วในภาพนี้ทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ1ชนิดคืออะไรเอ่ย พลาสติกนั่นเองนะคะ เรามาทำกิจกรรมที่2นะคะ เรื่องวัตถุต่างๆทำจากวัสดุอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่15ลูก หน้าที่15นะคะ กิจกรรมที่2วัตถุต่างๆทำจากวัสดุอะไรบ้าง มาดูที่ทำเป็นคิดเป็นค่ะนักเรียน ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและบอกชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุในชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งที่ ต้องใช้นะคะคือไม้บรรทัด กระเป๋านักเรียน รองเท้านักเรียน แล้วก็วัตถุอื่นๆรอบตัว3อย่างนะคะ ไปดูกันค่ะทำอย่างไรเอ่ยนะคะ ข้อที่1ค่ะ สังเกตและบอกชนิดของวัสดุ ที่ใช้ทำไม้บรรทัดกระเป๋านักเรียน รองเท้านักเรียน แล้วก็บันทึกผลค่ะนักเรียน ข้อ2ค่ะ ทำข้อ1ซ้ำแต่เปลี่ยนเป็นวัตถุอื่นๆรอบตัวอีก3อย่าง แล้วก็นำเสนอนะคะไปดูกันค่ะนักเรียน ตารางบันทึกผลนะคะนักเรียน เรามาดูนะคะ ไม้บรรทัดทำจากอะไรบ้างคะลูก ทำจากอะไรเอ่ย พลาสติกใช่ไหมคะ เราก็ติ๊กพลาสติก ต่อมามาดูที่กระเป๋านักเรียนค่ะ กระเป๋านักเรียนทำจากอะไรบ้างคะ มีพลาสติก มีอะไรคะ มีหนัง มีผ้าใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ดูรองเท้านักเรียนค่ะ1คู่ ทำจากอะไรเอ่ย รองเท้าผู้หญิงทำจากยางใช่ไหมคะ รองเท้าผู้ชายทำจากอะไรคะ จากผ้าตรงพื้นก็เป็นยางใช่ไหมลูก อันนี้ก็คือชนิดของวัสดุที่เรา นำวัตถุตัวอย่างมานะคะ ก็ได้คำตอบดังนี้นะคะ ไปดูต่อค่ะสรุปสรุป ค่ะ ไม้บรรทัดทำจากพลาสติกใช่ไหมคะ กระเป๋านักเรียนพลาสติกหนังและผ้า รองเท้านักเรียนก็ทำจากอะไรคะ รองเท้าทำจากยางอันนี้ก็เป็นผ้านะคะ ไปดูต่อค่ะลูก เรามาสรุปวัสดุที่ใช้ทำวัตถุต่างๆนะคะ ค่ะ วัตถุบางอย่างอาจทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียวใช่ไหมคะ ที่เราทำไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ วัตถุบางอย่างอาจทำจากวัสดุหลายชนิดนะคะ ต่อไปค่ะ วัตถุที่ใช้ทำวัสดุเพียงชนิดเดียว จากที่เราทำตารางก็คือ ได้แก่ไม้บรรทัดนะคะ ต่อมาค่ะ วัตถุที่ใช้วัสดุหลายชนิดได้แก่อะไรคะ กระเป๋านักเรียนและรองเท้านักเรียนนั่นเอง อันนี้เรา สรุปจากกิจกรรมที่เราทำไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้มาดูว่านักเรียนรู้ไหมว่านะคะ จากที่เราเรียนมาเนาะ 1 วัตถุต่างๆมีมากมาย บางชนิดทำจากวัสดุอย่างเดียว บางชนิดทำจากวัสดุหลายอย่างนะคะ วัสดุบางชนิดได้จากธรรมชาติได้แก่ หิน ดิน ไม้ หนังสัตว์นะคะ วัสดุบางชนิดมนุษย์ทำขึ้น เช่น พลาสติกและกระดาษนะคะ จากเรื่องที่เราเรียนมานะคะ ก็ทำให้นักเรียนรู้ว่าวัตถุต่างๆนะคะ มีมากมายนะลูก บางอย่างทำจากวัสดุอย่างเดียว บางอย่างทำจากวัสดุหลายอย่าง ซึ่งวัสดุเราก็สามารถแบ่งออกเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะแบบทดสอบบทที่ 1 เรื่องวัสดุรอบตัวเรานะคะ มีแบบทดสอบทั้งหมด 10 ข้อให้นักเรียนทำใน Google Form นะคะ ซึ่งอยู่ใน Google Classroom นะคะ ซึ่งจะเป็นหน่วยแรกของ จะเป็นบทแรกของหน่วยที่ 3 นะคะ ต่อไปในสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นบทที่ 2 ของหน่วยที่ 3 ก็คือเรื่องเสียงในชีวิตประจำวันนะคะดังนั้นสัปดาห์นี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ